สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ สิงหาคมนะคะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปเป็นไพ่สามเหรียญ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เติบโตและพัฒนาตัวเองผ่านการทำงานร่วมกับผู้อื่น การเปิดใจรับฟังและก็ทำงานเป็นทีม จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ค่ะ การเงินเป็นไพ่อัศวินถือดาบ การเงินยังไม่ค่อยคล่องตัว ต้องควบคุมรายจ่ายให้มากกว่านี้ เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต แล้วก็นำมาวางแผนทางการเงินสมัยนะคะ ส่วนทางการงานนั้นเป็นไพ่ห้าถ้วย รู้สึกผิดหวัง เสียใจหรือว่าเสียดายโอกาสทางการงานค่ะ สถานการณ์งานปัจจุบันก็ยังไม่เป็นที่พอใจ คุณต้องมองหาสิ่งดีๆในปัจจุบันก่อน อย่าจมปลักอยู่กับอดีต อย่าจมอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้วค่ะ ปล่อยวางกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นเป็นไพ่หกเหรียญ ส่วนใหญ่แข็งแรง แล้วก็หันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น อาจมีการซื้อหายาบำรุงหรือว่าอาหารเสริม เพื่อเสริมสุขภาพให้ดีกว่านี้ค่ะ เรื่องความรักขึ้นไพ่เก้าเหรียญ คนโสดรู้สึกมีความสุขแล้วก็พอใจกับชีวิตโสดอยู่แล้ว ถึงจะมีเหงาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ดิ้นรนที่จะมีใคร อยู่คนเดียวได้ไม่ลำบาก ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีคู่มีแฟนแล้วก็จะมีความคาดหวังในเรื่องความรักค่อนข้างสูงนะคะ ในขณะที่คุณรักแล้วก็ดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว จนบางครั้งก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียวได้ ไม่เห็นต้องง้อใครเลย เพราะมีความรู้สึกว่ามีก็เหมือนไม่มีค่ะ